เหตุผลที่เราตัดสินใจคือเขามีความเป็น professional มีความเป็น creative เราเป็นมือใหม่เราก็เลยอยากได้คนที่มีประสบการณ์มาช่วยเราดูแล
ตอนแรกไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็เลยลองเข้ามาปรึกษาคุณวีดูแล้วคุณวีก็แนะนำเทรนด์อะไรที่ขายแล้วกำลังมาแรงเราก็สนใจ
เขาจะวิเคราะห์จากความชอบและความถนัดของเราวิเคราะห์การตลาดให้เกือบหมดเลยว่ามีสินค้าแบรนด์ไหนที่เราน่าจะไปได้ดีมีการหาข้อมูลเบื้องหลังให้เยอะตอนแรกที่เราไม่รู้จะขายอะไรเราก็เลยเริ่มมีไอเดียเยอะแล้วเราเริ่มอยากขายหลายอย่างแล้วตามไอเดียของคุณวีสุดท้ายก็มาเป็นแบรนด์กุ้ยชา
คิดสูตรให้หมดเลยค่ะเราแค่มีหน้าที่ไปชิมครั้งแรกก็ชอบเลยแล้วก็เอาสูตรนี้เลยค่ะ
ช่องทางการตลาดที่คุณวีเตรียมไว้นี้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ มีการยิง ad ทำโฆษณา คิดคอนเทนต์ ทำครีเอทีฟให้เราเยอะค่ะ มันก็เลยคน inbox มา 3-4 เท่าเกินกว่าเป้าที่เราคาดไว้เยอะมากเลยค่ะ
คนก็รู้จักมากขึ้นแล้วสั่งออนไลน์มากขึ้นแล้วเข้ามาหน้าร้านมากขึ้นอะไรเงี้ยพอเขาชิมเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยอร่อยอ่ะเขาชอบเราก็รู้สึกประทับใจที่เขาชอบชาร้านเรา
คุณวีเขาจะมีแนวทางในการทำงานที่ชัดเจนมาก ทุกครั้งที่เรากังวลใจ เราจะรอมาประชุมกับเขา แล้วทุกครั้งที่เราได้รับคำปรึกษาเราจะสบายใจทุกครั้งเลยว่าเขาจะคอย support เราทุกเรื่อง